สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกผมจะมาทำงานวิชาคอมพิวเตอร์เรื่องแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่ผาสวยนะครับ อยู่ที่ภูพระนะครับผมบ้านหนองแซงนะฮะ สมาชิกนะครับผมหนึ่งครับนายณัฐพงษ์ปักเขครับ สองนายธิติพงษ์พลกุครับ สามนายนวัฒน์ทีปละ สี่นายพงศกรวินิจฉัยรัตนกุล ห้าเฮ้ยหรือเปล่าวะ <laughs> ห้าธีรพลอัมพอง และผมนายก้องกีฬากรวิเทศ และคนถ่ายนะครับ มือกล้องนายฤทธิพรแสนกุลครับ
สต็อปไว้
เดี๋ยวโอเค ถ่ายยังเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เราถึงถ้ำเสียบเสียมสับนะครับผม โอ้ยเดินทางมาเหนื่อยเลยนะฮะ ตอนนี้ดูพวกเราก่อนก็ได้ครับ นั่นครับ เห็นไหม เดี๋ยวเราพาเดินชมครับ
นี่ละนี่ละ
แล้วเขาบอกว่ามีลึกลับด้วยเขาบอกมีท่าน
โอเคครับ นี่คือวิวนะฮะผมสถานที่ดูนะครับ เราจะเห็นภูเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ ทางนู้นนะฮะ เป็นพีระมิดนะครับ ยังจะอยู่ทะเลทราย ข้างล่างจะเป็นเหมือนกับมีอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ โอ้ยอย่ามาดูเลยครับกูเสียวครับ มา
มาข้างล่างมาข้างล่างไปข้างล่างนี้นะครับ
หยุดโอเคครับ ตอนนี้เราจะไปดูข้างล่างนะครับ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับ
เอาฮาฮาใช่ป่ะวิวได้เยอะ
เออเยอะ โอ้แม่สาวน้อยไหน ถอยฮะแม่งน้ำ กูว่าให้คนที่เพียวๆไปพาไปดูดีกว่าไหม
เอาไปนั่นไป
ไป ไปนาย
เทเทงลงไปเลย
ผมคงต้องต้องถอดเกือบไว้บนนี้
อืม
อ่าอ่าผมไม่มี
ไป
ผมไม่เพี้ยวพอให้บักนายไปเองนะครับ
อุ้ยเหี้ย
อาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
เอาแต่
ไป
เนี่ยไปเหยียบหินแล้วมันลม
โอ้แม่สาวน้อย ดู
ไปทางแคบเหลือเกิน
มานี่มามา มา โอเคครับ เดินเข้ามาในนี้ฮะมันจะมีเหมือนกับทางเดินนะครับ สวยมากเลยครับ อะไรของพวกเองเนี่ย รักเจี๊ยบ
ไปอันท่านบ่
ฮะ
ไปละอันนี้
บ่ทันดอก
โอ้
ถ่ายแล้ว
เย็นเท้ามากเลยครับ
ไปขึ้นไปไปเลย
อย่าถ่ายนะอย่าถ่ายเท้ากูนะ โอ้เสียวนะฮะยืนอยู่ตรงนี้ ดูวิวข้างล่างนะครับผม สวยงามมากเลยทีเดียว
ใต้ไปเกี่ยว
มีเทียนด้วยเว้ยเฮ้ย
งามเลย
ฮัลโหล จะมีก็อดซิลล่าไหมวันเนี้ย นะครับผมขึ้นไปข้างบนเลยครับ เอาละครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้นมานะฮะ
เห็นกูจะเคลียร์เป็นบอก
ฮะ นี่ครับคนถ่ายนะครับผม อุ้ยเชี่ยแบตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดที่สามแล้วนะครับผมของ เอ่อภูพระแห่งนี้นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับมีชื่อเรียกว่าถ้ำพระรอดนะครับผม เอามาดูกันเลยครับว่าวิวจะสวยขนาดไหนครับ ถ้ำพระรอดครับ ไปดูวิวทางนู้นครับ โอเคครับนี่คือวิวนะครับ ดูนะครับ
นี่กระโดดให้ยังวะ
มันเสียว
ดูวิวนะครับจากทางด้านนู้นนะครับ
ไหนไหน ไหนถ้ำ
อันนี้
นี่เข้าไปเนี่ย
ทางไหนวะ
เพื่อนๆนะฮะ
นี่เข้าไปข้างล่าง
เรามาดูข้างล่างนะครับผม
มาดูครับ
โอ้โห
เอาเอากล้องมาเอากล้องมา
ว่าไม่ดีกว่าครับ
ทางลงนี่การดันมากครับ
ใช่ใช่ทำปะเนี่ย
วิวข้างล่างเราไม่ดูได้ไหม
ปีไม่กดทักเลยนะ
ฮะ
โก้โก้
ไปครับเดินไปดูครับ
ทางนี้ โอ้ยทางไหม
นายนายโทรศัพท์มึงอยู่ไหน
เน็บกระเป๋า
กระเป๋าไหน
ตำรวจ
เออดี
เฮ้ยมันมันใช่ทางเดินไหมวะ
เนียนเนียนมันมันเป็นหิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นหินเป็นหินเสือกู
เกิดไม่ละ
เป็นหินเป็นหิน
แล้วแล้วไหนถ้ำอยู่ตรงไหน
มันมันไม่ทางเขาทำมึงใจบ่
มีครับ
มันเป็นจังสี่
นั่นนะครับนั่นไงรู
มันจะเป็นโพรงแบบนี้เลย
สรุปไม่มีถ้ำ
นี่แหละทำนะ
หมีครับหมี
นี่ขนาดอยู่บนนี้นะเนี่ยกูยังเสียวเลย
โอ้ โอ้โอ้
พูดแบบภาษาบ้านๆเลยนะครับ เสียวหำครับ
เรียกกลับภาษาอังกฤษมันว่ายังไง
ฮะ
แบ็ค
ดับเบิลวักวัก โอเคครับ นี่สถานที่ที่สี่แล้วนะครับ ที่เรามาถึงครับ ผาหินแยกครับ
สัตว์
มีคนอยู่ครับครับ โอเคครับ ตอนนี้ เราก็มาถึงนะครับผม ถึงกันได้ครับ ถ้ำพระครับผม ป้ายบอกครับ แล้วก็มีรูป นะครับผม เอ่อรูปใครก็ไม่รู้ นะเพื่อนๆตอนนี้ทุกคนมาถึงกันทุกคนแล้วนะครับ เรามาดู โอเคครับเราเดินไปดูตรงโน้นกันดีกว่า มีกดหยุดไหม ให้มีด้วย โอเคครับนี่คือที่ที่สุดท้ายแล้วนะครับผมที่เราจะ ไปนะครับผม
ไปไหนอ่ะ
ที่สุดยอดแล้วครับ
เอาที่สุดยอดเอาที่สุดยอด
ตอนนี้ พระใหญ่ครับดูข้างหลังได้เลย มืด ไป
เรามาพร้อมเสียงก้องกังวาน
ไป
ขนมกู
กดหยุดได้ไหมเนี่ย
โกโก้
เจอเจอ
ถ้าเขาบอกเชียวไง
ไปครับ โอเคครับตอนนี้เราจะกำลังจะเดิน เรากำลังจะเดินไปถ้ำพระนะครับผม มาเลยกันเลย คือต่อจากนี้จะเป็นคลิปที่ยาวมากเพราะว่า เราจะไม่มีการหยุดนะครับผมเดินไปเรื่อยๆครับ ผมอยากจะวิ่งกลับไปกลับมาสักสองสามรอบก็จริงๆ ดูบรรยากาศรอบๆครับ วิวไม่สวยครับเพราะว่าไม่เห็นอะไร เดี๋ยวเราจะไปสูงกว่านี้อีกครับ นู่นครับ ยอดไม้ สูงมากๆต่อไปนี่เป็นทางลงครับนี่อะไรเนี่ย ผบทบ หมุด พยานสอง ผู้เบา นะครับ นี่เป็นทางลงนะครับผม นี่ฮะลงจากนี้ไปนะอุ้ยเหี้ย ลงจากนี้ไปนะครับผม เราจะเจอวิวสวยๆครับ นี่ครับทางลง ถ้ำพระนะครับผม ผมอยากให้คุณมาที่นี่ซะเหลือเกิน โอ้แม่สาวน้อย ทางลงเนี่ยเป็นคอยดีจริงๆเลย โอ้ โอ้โห คุณผู้ชมครับดูข้างล่างครับ สวยจริง ดูข้างล่างครับ โอเคครับเราลงไปข้างล่างกันเลยครับ เผื่อจะเห็นอะไรดีขึ้น ที่ดีกว่านี้ และก็ดีกว่านี้ ดูทางลงครับ โอ้ เอานะครับ ทางลงเราต้องลงอย่างระมัดระวังนะฮะ ขืนวิ่งลงไปนี่คือเราคงจะ ลงได้
วัดถ้ำ ภูพระสอน
คือ
ธรรมี
ต่อไปมันจะเป็นทางที่ก้าวยาวมาก
พศ
ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะฮะ
สองห้าสองศูนย์เออสองสองสองศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
โอเคครับ ถึงแล้วครับ ตั้มพัก
วัดถ้ำภูพระสอนธรรมี
โอ้ มานี่เราก็จะเห็นรูปแกะสลักนะครับผม สวยงามเลยทีเดียว รูปมังกร หรือเปล่า <laughs> หรือมานี่มังกรหรือก็อดซิลล่าวะเนี่ย
ภาพธรรมอย่างนี้ภาพธรรม
ภาษาธรรม
อนิจจังทุก
ธรรมก็เขียนไม่ถูก ดู ภาษาธรรม
อนิจจังทุกขัง
อนัตตา คนแลเป็นที่พึ่ง
ของตน
ตนซะ ตนเป็นที่พึ่งของ
ตนเป็นที่พึ่งของตน
ของตนเหรอ
อืม
มันบ่แม่นหิน
อ่ะโอเคจะอ่านต่อเลยครับ อ่าอันนี้เป็นไม้ที่พยุงทับไม้นะครับ
หินปูนนี่นี่คือ
นี่ครับ
ไหน
ไม้
ก็หินธรรมดานี่แหละจ้า
เออหินแข็งเลยนะ
หินเป็นหินเหมือนหินอ่อนว่ะ
มันเป็นหินปูนไหม
หินปูนที่อยู่กับฟันใช่ไหม โอเคครับ
เท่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 ไทยเอาทหารนี่
นี่ครับมาดูนี่ครับผม
เออก็ยางไหม มันเป็นอะไรที่ทหาร
เป็นวิวครับ
เอาแบบ
มีพี่ทหารกับพี่ตำรวจอยู่ตรงนั้น แล้วมีพญานาคอยู่ น่ากลัวมากเลย
นั่นผ้าอะไรวะ
อ่ะ ไปเลย
อย่าชัวร์ มีพลังงานอะไรบางอย่าง
ว่าคุยพาไปวัดป้าจานิมิตร
ของมึงนะ
ไปไป ไปวัดใจวัดป้าจานิมิตร
ไปหาหลวงปู่
กูจะวิ่งขึ้นนะครับ
ต่อไปเราจะแข่งกันขึ้นนะครับ
ใช่ใกล้ไหมคุณคิดยังไงกับการโซน่า
นี่ว่า
เนี่ยเดี๋ยวกางเกงแตกดูมากเลยครับ
เอากูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
number one number one
ไอ้
อุ้ย ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ขึ้นมาได้แล้ว อยากจะบอกว่าไม่เหนื่อย ผมอยากจะมีไว้ที่บ้านจริงๆเลย
ก็มีโซ่
มึงเดินขึ้นมาไง มึงไม่ได้วิ่งไง ตรวจอยู่ ครับต่อไปเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม ขอขอบคุณมือกล้องนะครับที่ผ่านๆมาตอนนี้ก็คือนายเอ่อนาย
พงศกรนี่
พงศกรครับพงศกรถ่ายครับ
เออ ไป
ตอนแรกเป็นฤทธิพรนะครับถ่ายนั่นครับฤทธิพรนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ครับ สงสัยคุยกับผู้สาว
เฮ้ย
เออมึงนั่งมันเรื่องเนี้ยหันหลังกลับไทยโอ้ย
บอบอ ท่านี้ละ มันสุดยอดแล้ว ท่านี้มันสุดยอดแล้วจ้า
เห็นไปเลยไป
เอา
ไปลุย ไปครับ เอาดีๆนะนาย
ขับซาเอารถใหญ่ยุ่งทึ่ง เดี๋ยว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  ซาซา บ่เมียน
ครับไม่ต้องไปออกรายการมานั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี้ออกนะ ครับดีจ้า ไปหน้าออกนะ อันนี้คือการเดินทางกลับนะครับของ กลุ่มของเรานะครับ เราก็ขับรถตามรถใหญ่นะครับ ทำไมคุณไม่แซงไปล่ะครับ แซงแซงไปแม่สู
เออเออแม่งนี่ไงเขาจอด
เจ้าแอบเจ้าแอบไม่แซงเลยนะ เอาแซงไปแม่ก็เจ้าแอบไม่แซงนั่นไง
ไกลเลย
อ่อนบ่หนให้เจอกันมา จะเป็นมึงทั้งสัญญา ที่เคย ว่าเราจะไม่รักเรา ที่แล้วก็มาถึง ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงใจ ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไก่ แล้วจะไหน ไอ้กัน สิบสิห่างหรือเศร้าสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าสั่นว่า หัวใจสวยงงบ่หัวสาวสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิ ฮักแพงกันใส่ว่า ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน ใส่ว่า น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซ บ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพสะเลเตดอก หัวใจบ่บอกที่จะบอกรัก จริงอีหลี ให้ซาเด้อให้ตายมื้อนี้ให้คนที่ลืมสัญญา อยากกินหมามาโดนแล้วคือสิแซ่บ แต่เขามีกฎหมายไหม ที่จับคนกินหมาว่าซั่นว่า หัวใจสวอยข่อยบ่หัวซาสิว่ากิน ต้องกินให้ได้ ใส่ว่าสิบ่ ใส่ว่าสิบ่ ฆ่ามัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ไม่ ใส่ว่าสิบ่ เป็น ฆ่าไป ใส่ว่าฮักแพงอาย ใส่ว่าสิมี น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนหมาขาวเปลี่ยนใจให้จนเซ ซอยดีๆเนื้อก็แข็งเอเล่ซอยเป๊ะๆเนื้อนี่ไหลกินหอม ซอยดีๆซอย ซอยดีๆเนื้อก็แข็งเอเล่ซอยดีๆเนื้อนี่ไหลหอม เอาพริกไทยเครื่องอยู่ลงพร้อม พริกไปสักเอเปียมว่างอยู่นี่ เนื้อข่อยสิลืมไว้ ภูผา